สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดภาพห้องนอนน้องทะเลลูกชายก้อย-ตูน บอดี้สเเลม เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่มือใหม่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสาวก้อยรัชวินที่เพิ่งจะคลอดน้องทะเลไปหมาดๆแถมหนูน้อยยังน่ารักจำม่ำตากลม เหมือนกับคุณพ่อตูน บอดี้สแลมเอามากๆ นอกจากนี้ชาวเน็ตหลายคนยังพากันแห่เข้ามาเป็นแฟนคลับของน้องทะเลกันเพียบเลยครับ และอีกหนึ่งความประทับใจที่ทำให้สาวก้อยปลื้มปริ่มสุดๆ ก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่สาวก้อยสามารถปั๊มนมให้กับน้องทะเลได้ประมาณครึ่งขวด งานนี้คุณแม่เลยขอบันทึกความสำเร็จครั้งแรกโดยได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดสาวก้อยยังได้ออกมาเผยห้องลูกชาย ที่คุณแม่ตั้งใจตกแต่งสุดฝีมือเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ พร้อมทั้งสาวก้อยยังได้เผยว่า Welcome Baby ทะเล ตั้งใจจัดสุดฝีมือเลือกเองทุกชิ้น เพื่อเจ้าก้อนทะเลของแม่ครับ ขอบคุณแม่นมทุกๆคน พี่ก้อยพี่แฟงนานิและลุงเม่นที่อุตส่าห์เลื่อน flight กลับเพื่ออยู่ช่วยแม่จัดห้องให้สวย เตรียม station ของใช้ต่างๆ ไว้ให้พร้อมรอต้อนรับทะเล จัดเสร็จปุ๊บวันต่อไปทะเลก็มาเลยครับ เหมือนรู้ฮ่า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 ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ